ค่ะทุกคนก็คือหายไปนานมากแล้ว
ก็มี สายตรง
กับคนที่ออสเตรเลียเลยนะคะ ก็คือคุณเจน
คำว่าคุณ อ่ะรู้สึก
ดูปลอมปะคุณเจน
แบบ ว่า เขาเรียกความจริงเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวนะกูต้องตั้งก็ production กากๆเอากระเป๋ากูเอากระเป๋าเครื่องสำอางตั้ง อาเจนแนะนำตัวหน่อยเป็นใครอะไรยังไงทำอะไรอยู่แล้วทำไมถึงไปอยู่ออสเตรเลียได้
ตอนนี้เรียน Double Diploma อ่าไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เรียกอย่างนั้น
เอ้าเขาไม่ได้
เลยเขาว่า Dual Diploma อ่า Marketing Business and Marketing หรือว่า Marketing and Business something อะไรนั่นแหละ
แต่มันก็ไม่แต่มันก็ไม่ใช่ปริญญาตรีถูกไหม
ก็เก๋ดี มันก็ไม่ใช่ปริญญาตรีแต่ว่าก็รู้สึกว่าเรียนเขาเรียกนะคือเรียนอ่ะมันไม่เรียนหนักแต่ต้องบอกว่าความยากอะมันยังไม่มันมันไม่ได้ยากเว้ยแต่แค่งานมันเยอะอะ
อืมโอเคโชว์สำเนียง Aussie สักนิดหนึ่ง ได้มาไหมอะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ Are you sure Are you sure that you
ไม่ได้ ไม่มี
doesn't have um
I'm sure
Aussie accent? <laughs>
I thought I don't have any as
โอเค
at all.
โอเค <laughs> โอเค จริงๆก็ไม่ต้องไปเรียนแบบใครแล้วเนาะมันก็มันก็เป็นตัวเราอะดีที่สุดแล้วมันไม่มีใครมาจัดนะคะ ชอบพี่นูนเว้ย
มี
ใคร
มี
Who
น่านะ
is she Thai? <laughs> Oh my god เออ
คือแบบ ตอนที่กูมาใหม่ๆใช่ปะคือกูอะกูว่าคือคือพยายามเวอร์อยากพูดได้อยากอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืมอืม
ก็เลยแบบ เหมือนแบบเวลาแบบได้ยินใครพูดเนี่ยก็แบบก๊อปปี้เว้ยแต่พอหน้านั้นตอนแบบไปเริ่มทำงานเริ่มทำงานใหม่ๆทุกคนก็แบบว่า
อืม
คือเหมือนเหมือนพอเราไปทำงานใช่ปะเวลาเขาให้เราไป take แบบให้เราลอง take order อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบประกบเราเลยแล้วเขาอะก็คือแบบเออแบบน้องต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยปะกูก็แบบว่าเออแบบ
อืม เออ
Hi how are you going like uh, what would you like for today
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
เขาก็จะแบบพอนั่นนะเขาก็แบบว่า เอากลับมาพูดกับคนอื่นแบบ แบบ accent แบบเยอะมากแบบ
เฮ้ยมัน เราทำไมอะเรามีปัญหาอะไร like what's your problem like what's the matter
What's wrong with
yeah
I was like you know what I was like what's wrong with this bitch you don't wanna fuck with me คือเหมือนแบบอุ้ย
<laughs>
accent ดีจังเลยอ่ะแบบไปเรียนที่ไหนมาหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เนี่ยนะคะทุกคนก็คือดูไว้ว่าเนี่ยมันไม่มีใครจัดกันยกเว้นคนไทยด้วยกันเองคืออยู่จะมาจัดกันทำไมคือเอาเวลา judging อะเอาเวลา judging อะอยู่ไปเรียนอยู่ไปเรียนอย่างอื่นหรืออยู่ไปทำงานหรืออยู่ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่า judging accent คนอื่นดีกว่าไหมถูกขึ้นทำไมเนี่ยกูขึ้น
ก็ไม่ เออเฮ้ยแต่แบบเรื่องนี้มันขึ้นจริงนะเว้ยคือครั้งที่กูพูดเรื่องเนี้ยกูแบบอืมกูจำจำจนตายเลยนะแล้วกูจำได้ด้วยนะว่าแบบใครคนไหนแบบหน้าเป็นไงกูแบบ
เออ
I swear to God if อืมมึงอะแค่นั้นแหละ
อือหือ เออคือจริงๆนะคะทุกคนคือแบบว่า อย่าไปสนอะคือช่างแม่งไปก่อนก็ได้คือถ้าช่างได้นะ
เฮ้ยก็แบบเออแต่ว่าแต่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวติดอันนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวแบบเราไปพูดกันแบบ
เออ อืม
part ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเลิศเลิศ
ใช่ เราจะไปพูดกัน part ต่อไปว่าทำยังไงให้มีเพื่อน Aussie ดูมัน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 ขิงดูมันขิงดูหน้ามันสิทุกคนหืมตบ ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ ยกเว้นบนเตียง ก็ตามนั้นนะคะทุกคนคือแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าจะมาจัดแบบ accent กันทำไม คือจริงๆนะคือการพูดชัดอะมันก็ดีก็คือสื่อสารกับเอ่อฝรั่งรู้เรื่องไงฝรั่งเขาก็จะเข้าใจเราง่ายขึ้นใช่ปะเหมือน native โอเคเราไม่ได้พูดได้ตั้งแต่เกิด มันก็อาจจะไม่เหมือน native speaker ขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ even native speaker ก็ยังแบบมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปได้ มีเพื่อนเราบางคนที่เป็น British แต่มีสำเนียงอเมริกัน ก็ก็ไม่ผิด เออ คือการที่เราเป็นคนไทยแล้วมีสำเนียงไทยติดมา มันก็ไม่ผิดเว้ย คือถ้าอยากเก่งนะคะ พูดไปเลย พูดฝึกพูดไปเลยนะคะ เออ ก็คำพูดคนอะก็ไม่ต้องไปสน อืม มั่นใจ ผิดก็แก้ ผิดก็ฝึก อ่า หรือว่าแบบเราพอใจ accent เราแบบนี้ ก็แค่นั้น ไม่รู้อะ คือสำหรับเรา มันควรหยุดได้แล้วอะนะ โอเค เรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะ อะไร
วันที่ เอ่อวันนี้วันที่สิบสาม August สองศูนย์สองหนึ่ง
เออ
We'll see ว่าคลิปเนี้ย
จะได้ปล่อย
จะโพสต์เมื่อไหร่
จะได้โพสต์เมื่อไหร่
This is how long it's gonna take อืม
<laughs>
Cause I'll never be your.